สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบิโจค่ะ บิโจเป็นสาวแมนแมวดำแล้ว บิโจเสียงพ่อเด็กหญิงลำทำประสมนามชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะสองอันดับได้ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หัวใจสีชมพูอ่อนของนิโคยาซาวะชื่อ เด็กหญิงลำทำประสมนามชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ เปิด สองร้อย Photo Poco and Sun เดลบอลองฮันทุนเธอซิรัมซีพันจางมาซาเป็นเรื่องหนีที่โดนตีผ้าสีดำสีแดงน้ำมันปัญญาวะนะคะ บิโจกับสาวสาวต้อนรับในวันฮาโลวีน สุขสันต์วันฮาโลวีน Happy Halloween Trick or Treat เป็นมาเซลิน เจ้าหญิงเฟรม ลินดาแบลเอ็กซอซิเหมือนเกาะฟรุตตี้องุ่นดำเนินหน้าตาเหมือนมนุษย์แบจียังร้องไห้ถึงผู้ชายคนโศกกดโดผู้จีน เดี๋ยวจะกลัวผีแล้วอ้าใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะเอ้ยอ้ามิสเตอร์ผีตัวทีพี่พอแล้วเป็นเด็กข้าขวัญร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เมื่อกี้ ได้ยินเสียงผีอีโต้กำลังร้องไห้ น่ากลัวจังเลยทำยังไงดีล่ะ อ้าว ได้ยินเสียงผีอีโต้เสียงร้องไห้ฮือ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 หน้าตาเหมือนเด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อนั้นเปียบเลย เสียงผีอีโต้ เสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ที่น่าขนลุกน่ากลัวจังเลยหน้าตาเหมือนณัฐพงษ์แซ่จ๋าเลย อ๋อส่วนเซนดี้เป็นสาวฟันแหลมสุนัขจิ้งจอกอยากเป็นนักร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดินข้าวทิพย์ธิดาดินโชว์ดอกกุหลาบหน้าตาเหมือนชนะพาลาเวตี้บาบาอย่างนี้ขอซ้อมมาลายสาวชนิดนึง อุ๊ย ผีนี้อะไรน่ากลัวจังเลย อันนี้เป็นลินดาแบลเอ็กซอซิเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นดำเนินหน้าตาเหมือนมนุษย์ โซลาร่าเป็นสาวแปลงร่างเป็นผีเสื้อแล้วโซลาร่าเสียงพาเด็กหญิงวิภาระสิงห์อาจนักร้องเป็นจักรจันทร์ววิสาก็ยังคิดถึง ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองพ่อสีแดงสีแดงน้ำมันเป็นธนทัศน์ Fat King Scared by the Scary Miss Game บาเร่เป็นสาวแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงแล้วบาเร่เสียงพ่อเด็กหญิงจิรพัฒน์ย่าเด็กชายอ้วนกลัวผีกลัวจนร้องไห้หน้าตาเหมือนพีกี้ว่ายเป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเรียงคนร่วมแม่นาริฮะ เดี๋ยวผีเอซาซีเสียงพ่อหันเทชโนซาจ๋า ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะสปาร์คเป็นสาวแปลงร่างเป็นสาวน้อยแวมไพร์สปาร์คเสียงพ่อเด็กหญิงนิตยาแซ่เตินชื่อเล่นชื่อเหมือนร่วงค่ะ เฮ้ยผีเอซาซีนี่หันเทชโนค่ะเด็กชายอ้วนกลัวผีกลัวจนร้องไห้อันนี้เป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตวินนี่เดอะพูดิสนีย์คิตตี้สมีผู้ปอดจูนหน้าสั้นหน้าตาเหมือนพีกี้เป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเดี๋ยวเด็กชายอ้วนกลัวผีกลัวจนร้องไห้หน้าตาเหมือนพีกี้ว้ายเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต พัชมิน่าเป็นสาวแปลงร่างเป็นแม่มดแล้ว พัชมิน่าเสียงพากย์เด็กหญิงชัญญานุสจ๋าวชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองภาพสีแดงสีแดงนั่นมาเป็นธนทัศน์อินโดนีเซีย โกไซ ไปดีกันพี่นภกันแค่นี้แล้วนะ มิสเตอร์ผีภาคเป็นอลิสานานามิสเตอร์ผีอยากเป็นนักร้องเป็นพีระเทศวิสารส่วนพัชมินาภาคเป็นนายนีชีวสาครและนักร้องเป็นตั๊กแตนชลดาตั๊กแตนชลดาเสียงภาคนุชด้วยอันนี้เด็กชายทิติวุฒิแซ่จ๋าวุฒิยาเด็กอยู่เข้าใจไหม อ๋อบาเรสเป็นเจ้าหญิงแล้ว นิสาเหมือนเจ้าหญิงโรเซต้าแล้วโรเซต้าเสียงพากย์เด็กหญิงจิรพรแซ่ย่างชื่อเล่นชื่อจิรพรได้เจอเลยแต่ก็แต่ก็ยังคิดถึง อ๋อโซลาร่าเป็นผีเสื้อแล้วโซลาร่าอยากเป็นนักร้องเป็นจักรจันทร์ก็ยังคิดถึงอ๋อจักรจันทร์ไว้วิสาเสียงภาพพี่เนยด้วย นี่เด็กหญิงจิรพรแซ่ย่าง มิสเตอร์ผีเสียงภาคเด็กชายที่พิพัฒน์การสิริชื่อเล่นชื่อฟิลเป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต มิสเตอร์เบเวอเดียภาคเป็นกรีนอักษรดีมิสเตอร์เบเวอเดียนักร้องเป็นแมวจิรศักดิ์ มิสเตอร์เบเวอเดียเสียงภาคธนพัฒน์ประชุมพรชื่อเล่นชื่อพีเอ็มค่ะ ส่วนบาเรสภาคเป็นแพรบุญราศีฉายวันและนักร้องเป็นเออสุรติการเออสุรติการเสียงภาคมินตี้ด้วย Thanya Adsajan มิสเตอร์ผีกับมิสเตอร์เบเวเดีย มิสเตอร์เบเวเดียเป็น แมวจิรศักดิ์ มิสเตอร์ผีเป็น พีระเทศวิสาร โซลาร่าเป็นสาวแปลงร่างเป็นผีเสื้อแล้วโซลาร่าเสียงพากย์เด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองผ้าสีแดงสีแดงเป็นธนทัศน์ เรื่องหนีเที่ยวดนตรีผ้าสีดำสีดำน้ำมาปัญญาวัฒน์ มินตี้วาดภาพอีคิวซังเนน้อยจอมซนเมื่อกี้มินตี้ฉันคิดว่าอีคิวซังแก้ผ้าว่ายเป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเรียงของเรื่องแม่น้องอาริฮะ อีคิวซังอนอติยองมุง ขบวนพาเหรดทอนชินคานชินป่วนโลกอีคิวซังเนน้อยจอมซนกวนป่วน ฮ่าไว้เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต ดามาดอเป็นสาวแปลงร่างเป็นฟักทองแล้วดามาดอเสียงพากย์เด็กหญิงพิมชยาแซ่ชื่อชื่อแทนดี้ ฟันนี่อีคิวซัง อันนี้เป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต ทอนชินคานชินบัวโลก อีคิวซังเนน้อยจอมซนป่วนโลก เมื่อกี้สปาร์เคิลฉันคิดว่าอีคิวซังแก้ผ้าอีคิวซังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ใส่กางเกงในไว้ <laughs> เป็นผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา อีคิวซังเณรน้อยจอมซนเป็นคนแก่ อีคิวซังมีหนวดมีเครา อีคิวซังมันแก้ผ้า อีคิวซังโป่ง มีคิ้ว อ้วนมีปาน แล้วมีเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเด็กห้าขวบเสียงพ่อเด็กหญิงภัทรวดีรัชื่อไง นักร้องเป็นอีฟพุทธธิดาไง เณรน้อยป่วนซ่าซนเป็นลิงลิงเสียงผ้าเด็กชายธนโชติแซ่จ๋าสอนสปาร์เคิลนักร้องเป็นแพรวพัชรีแพรวพัชรีเสียงผ้าพี่ฟอร์มอสด้วย อยู่เฉยๆได้หรือไงเสมอเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเรียกความร่วมไม่น้อยริฮาอีคิวซัง ดูภายนอกจะมี นิสัยเหมือนลิงลิงเสียงผ้าเด็กชายธนโชติแซ่จ๋าสอนสปาร์เคิลเสียงผ้าเด็กหญิงนิตยาแซ่เติน ราชาอีคิวซัง ราชาแสนสนว่าเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองคนรูปเครื่องมือผ้าสีแดงสีแดงน้ำมันธนทัศน์มิสเตอร์ผีน้ำมันที่พิมพัฒน์เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เพอร์แฮทที่คันให้เราค่ะคือที่นะ นี่เด็กชายชาวนะสัฒนาคมนี่เด็กชายชาววัฒเจ้าผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองแม่จิรศักดิ์กับพีระเทศวิสัยว่าเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มิสเตอร์ผีนี่มิสเตอร์ผีใช่ไหมดูนี่สิ มิสเตอร์ผีนี่นะ มิสเตอร์ผีนะมันทีพิมพัฒน์ การซิริ อันนี้หนูเป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตเรียกคนเริ่มแน่นอนเลยค่ะฟอร่าเป็นสาวแปลงร่างเป็นปีศาจ ฮาร์โมนีเป็นสาวแปลงร่างเป็นนางฟ้าฟอร่ากับฮาร์โมนีเป็นสาวแก๊งนางฟ้ากับแก๊งปีศาจแฟนสาวหน้าตาทั้งสองเหมือนขวัญข้าวกับเหมยเจียวค่ะ ฮาร์โมนีเป็นเด็กดีนะคะ ส่วนฟลอร่าเป็นเด็กดื้อนะคะ ฟอร่าเป็นเด็กดื้อ นิสัยเหมือนแก๊งปีศาจเด็กหญิงสุพรรษาแซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อขวัญข้าว ฮาร์โมนีเป็นเด็กดีแล้วนะคะ เก่งกว่าแก๊งนางฟ้า ฮาร์โมนีเสียงผ้าเด็กหญิงนิชนาแซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อเหมยเจียวเก่งจังเลยฟอร่าแก๊งปีศาจ ฮาร์โมนีแก๊งนางฟ้า แก๊งนางฟ้ากับแก๊งปีศาจหน้าตาทั้งสองเหมือนขวัญข้าวกับเหมยเจียวค่ะ ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองผ้าสีแดงสีแดงน้ำมันธนทัศน์ มิสเตอร์ผีน้ำมันที่ผี ว้าไอ้มิสเตอร์ผีเสียงกรี๊ดอันนี้เป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสอนคนไง บิโจเป็นสาวน้อยแมวดำแมวดำเสียงพากย์เด็กชายณัฐพงษ์แซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อนัท บิโจเสียงพากย์เด็กหญิงลำธารประสมนาม อินโด นีเซีย โกไซ พี่น้ำประกันแค่นี้แล้วนะเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสอนคนนี้จะรอดไซย่าง นิชอนะสัฒนาคม นิชัยวัฒน์แซ่จ๋าวเดี๋ยวผีเสียงกรี๊ดมิสเตอร์ผีน้ำมันที่พิพัฒน์ว้าย นิชอนะสัฒนาคมนิชัยวัฒน์แซ่จ๋าเดี๋ยวผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองแบจิรศักดิ์กับพีระเทศวิสาร สิบเอ็ดกับสิบสองหน้าตาทั้งสองเหมือนชอนะกับชัยวัฒน์ สิบเอ็ดเด็กชายชวนะสัฒนาคมสิบสองเด็กชายชัยวัฒน์แซ่จ๋าดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนโทรุคาซามะคุงซาโตะมาสโอะคุงโทรุคาซามะคุงเสียงพากย์เด็กชายชวนะทรัพย์ธนาคมชื่อเล่นชื่อหมอก ซาโตะมาสโอะคุงเสียงพากย์เด็กชายชัยวัฒน์แซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อชัยวัฒน์ คาซามะคุงกับมาสโอะคุงหน้าตาทั้งสองเหมือนชัยวัฒน์กับชวนัท คาซามะคุงนั่งรถเป็นไอซ์รันยู มาสโอะคุงนั่งรถเป็นแมวจิรศักดิ์ คาซามะคุงชวนัทมาสโอะชัยวัฒน์ ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองผ้าสีแดงสีแดงไม่ได้นะ มิสเตอร์ผีกับมิสเตอร์เบเวเดีย มิสเตอร์ผีทิพพิพัฒน์มิสเตอร์เบเวเดียธนพัฒน์ บิจอเล่นกับสาวๆต้อนรับในวันฮาโลวีนนะคะ Happy Halloween วันนี้วันเกิดคุโรมิกับชามิคิตตี้คุโรมิเสียงพากย์เด็กหญิงพิชยาภาภาพิริยะชื่อเล่นชื่อปลายชามิคิตตี้เสียงพากย์เด็กหญิงกัญญารัตน์แซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อไมมิน หน้าตาทั้งสองเหมือนปลายกับไมมินไงอันนี้ถูกมาเซลินเจ้าหญิงเฟรม มาเซลินเสียงพากย์ธนพรแซ่เตินชื่อเล่นชื่อพี่ดิวค่ะ เฟรมพรินเซสเสียงพากย์หาไทยชนแซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะอินโดนีเซียโกไซ พาที่ขัดพี่น้ำขัดคันที่แล้วนะเลยดาม่าแม่ตีอัลโหลเดโอเฮเนเลียลินดาแบลเอซาซิเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นดำเนิน หน้าตาเหมือนนุชแบจียอนร้องไห้ถูกผู้ชายคนศกกด ดุกำลังพูดจีน สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ มิสเตอร์ผี อันนั้นมันที่พิพัฒน์เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เรียนคนเรียนแม่นอริฮะ บิจอเป็นสาวแม่ดำแล้วมิสเตอร์ผี มิสเตอร์ผี เป็น เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต มิสเตอร์ผี มิสเตอร์ <laughs> เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสอนคนไง มิสเตอร์ผี นั่นนั่นมันทีมี มิสเตอร์ผี มิสเตอร์ผีเป็นตำรวจมิสว้ายเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสอนคนไงมิสเตอร์ผีมิสเตอร์ผีเป็นคุณตำรวจเหรอมิสเตอร์ผี มิสเตอร์ผีเป็นคุณตำรวจ มิสเตอร์ผีเท่านี้ผีไม่ เด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสอนคน ใช่ค่ะโซลาร่าพูด มิสเตอร์ผีนะมันที่พี่พัดใช่ค่ะบิโจบอกมิสเตอร์ผีนะมันที่พี่พัดเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสวรรคต โซลาร่าเป็นสาวเป็นผีเสื้อแล้วโซลาร่าเสียงพ่อเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ ชื่อ สิบห้าหัวใจสีเขียวของคานามัสุระคานามัสุระเสียงพ่อนัชยานันทนภัทรกุลสิบห้าหัวใจสีเขียวของคานามัสุระสิบห้าหัวใจสีเขียวเป็นคุณหมอแล้ว สิบห้าเป็นคุณหมอนะคะเสียงพ่อเด็กชายที่ติวุฒิแซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อวุฒิวุฒิอยู่บ้านมีวันเพียบเลยอยู่นี่ค่ะอ๋อโซลาร่าเป็นผีเสื้อโรเซต้า โซลาร่าเป็นโรเซต้าจักรจันก็ยังคิดถึงอ๋อจักรจันเสียงพ่อพี่น้อยแล้วค่ะอ๋อโซลาร่าเสียงพ่อเด็กวิระสิงห์อ่าน น่ากลัวจังเลยผีเป็นคนตำรวจแค่นั้นเองอ้าวไอ้ผีนี่เลยเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสวรรค์คนผีเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้น เดี๋ยวเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลอดสวรรค์คน คุณตำรวจข้างๆตำรวจไม่น่ารักเลยแต่บาเร่น่ารักมากบาเร่เป็นเจ้าหญิงสวยที่สุดในโลก บาเร่เป็นเจ้าหญิงสวยที่สุดบาเร่เสียงพ่อเด็กหญิงจิรพรไซยานาราเป็นเอิญคนที่เธอคิดถึง จักรจันก็ยังคิดถึง พอที่คัน พี่น้ำพักคัน กันเนี่ยนะ อันนี้ชาวนัทไงอันนี้ชัยวันไง คาสมะคุงกับมาโซคุงผู้ชายยังจำเรื่องหนีเที่ยวดนตรีผ้าสีดำสีดำน้ำมันปัญญาวัฒน์จ้าเอ๋พี่อายุสิบสองปีบูสาวสาวว่าไงเรามาอยู่ห้องแล้วพี่ๆเขาถูกผลักพี่อายุสิบสอง ชื่อ สิบห้าหัวใจสีเขียวของคานามาสุระสิบห้าหัวใจสีเขียวเป็นคุณหมอนะคะเย้ได้ได้มิสเตอร์ผีมาเสียงรีได้เดี๋ยวมิสเตอร์ผีมิสเตอร์ผีว้าเป็นน้ำมันทีมีมัน มิสเตอร์ผีชื่อ นายสมศักดิ์มันนี่ไว้เด็กข้าขอร้ายว่ารู้ว่าในเรื่องสอนไง แม่จิรศักดิ์กับพีระเทศวิสาร นี่ก็คือตัวผีนะคะ เย้ ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเดี๋ยวผีเสียงกรี๊ดจะเข้ามาเข้ามา ผีเก่าอี้ศูนย์ศูนย์สองผ้าสีแดง สีแดงเป็นทันนะคะ ผีเก่าอี้ศูนย์สองกรีดเสียงบานแล้วนะคะ พอที่ขัดพี่นำมาขัดคันที่แล้วนะอันนี้นี่ผีพา มิสเตอร์ผีไม่กลัวแล้วเดี๋ยวบิโจกับสาสาไม่กลัวแล้วนะคะ อ๋อ บิโจกับสาสาวเต้นเป็นเล่นเป็นวันฮาโลวีนสนุกจังเลย Happy Halloween Trick or Treat สนุกมากเลยค่ะ